ไม่หมดเนาะก็เหลือไม่เยอะแล้วละไม่สวยแล้วละในสวนอ่ะ
อืม ครับอ่าฮะ
แต่ว่าโอเคแต่มันเดินโควิดที่ราคาไม่ดีเลย
ครับ อ๋อ <laughs> โควิดหยุดโลก
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ใกล้เข้าพรรษาเห็นแม่ค้ามันโทรมาสั่ง
อืม ครับ
ก็เริ่มจะขายได้ดีหน่อย
เออ เออครับแล้วคุณลุงสมศักดิ์ทราบมาว่า ทำสวนส้มแล้วก็ยังมีทุเรียนด้วยเหรอ
ไอ้ส่วนนู้นมีทุเรียนนิดหน่อยฮะปลูกไว้นิดหน่อยไว้ทดลองดูฮะ
มีไหม มีทุเรียนด้วยอ๋อ แล้วแต่หลักก็เป็นสวนส้ม
ต้น ครับ
ชื่อพันธุ์อะไร
หมอนทอง
ทุเรียนหมอนทองและส้มเราล่ะครับ
ต้นก็พันสีทองแต่ว่า
พันธุ์สีทอง
เดี๋ยวนั้นไปซื้อก้ามาผิดละจนพันของกำแพงไปละ
อืม อ๋อ
ไม่ค่อยเหลืองนะที่ขายไปให้เขาดูนั่นนะ
อืม ครับ ตอนทั้งหมดในนี้ทั้งหมดเท่าไหร่18 ไร่เหรอ
28
คุณลุงเดินเดินลองเดินดูข้างในหน่อยได้ไหม
ได้เลยเดินเข้าไปเลย
เออไปคุณลุงตามไปคุณลุงนำหน้าเลยกล้องตามมาครับตอนนี้ไลฟ์สดครับตอนนี้ทุกคนเข้ามาเท่าไหร่แล้วเนี่ยอาจารย์
20
เพราะว่า
20เนาะ ครับ
ใน
ก็
ที่สปกนี่
ครับ ไปลุยเลยลุงครับโอ้ก็ดกดกไหมลุงยังไงถือว่าดีไหม
มัน ก็
ครับลุงเอาไม้ใกล้ๆปากเลยลุงครับเดี๋ยวเสียงมันไม่เข้า
พูดถึง ว่าไอ้ดอกที่มันดกเกินละเพราะว่าแต่ว่า
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
เราไม่ได้แต่งมันเยอะเนาะแต่มันไม่เป็นพวงนะเป็นพวง
อืม ครับ
เพราะมันห่างๆย้ายกันเนาะ
อืม ครับ โอ
มีแมลงจัดอ่ะบางคนเขาก็ร่วงกันเยอะนะ
้ ครับ อืมครับ มี18 ไร่นะลุงเนาะ โอ้เซียนจังเขาไม่มีหญ้าเลย
รวมทั้งหมดที่มันเท่าไหร่นะ30
ครับ เราตามมาครับตามลุงสมศักดิ์มา บรรยากาศ ชิวๆนะตามมาอันนี้ไลฟ์สดเลยลุงไลฟ์สดเลย
ครับได้เลย
ครับ เนี่ยสวนส้มนะสีทอง ที่สุโขทัยนะของลุงสมศักดิ์
ต้นเนาะ
ครับนี่เยอะเลยนะครับพอลุงใช้มาสมแดงมาก็เท่าไหร่ละ3 ปีแล้วเนาะนี่ก็จะเข้าปีที่4แล้ว ครับพอลุงบอกประหยัดปุ๋ยไปถึง โอ้โหเยอะเลยจากเคยใช้3 โลนะต่อต้นนะเหลือแค่กิโลเดียวโลกว่า
เหลือโลเดียว ใช้สามส่วนเหลือแค่ส่วนเดียว
แล้วน้ำนะครับลุงให้น้ำยังไงบ้างเนี่ย ครับกี่วันปล่อยทีนะครับลุง
ก็
10 วัน
สองครั้ง
อ๋อ
ครั้งดูแรง
ครับ แล้วลุงใช้ โสมแดงอย่างเดียวฮอร์โมนตัวอื่นได้ใช้ไหม โสมแดงอย่างเดียวเลย
แดงแล้วก็จะมีปุ๋ย
อ๋อพวกปุ๋ยหลักปุ๋ยเกล็ดแต่พวกฮอร์โมนอาหารทั้งใบนี่โสมแดงกามิโนอย่างเดียว เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ดีครับเพราะว่าประหยัดต้นทุนแล้วก็ ของก็ขายง่ายขึ้น
ครับ
ลูกก็สวยโต
อืม
เราไม่ต้องไปใส่เยอะ
ครับ
ใช้แค่พอประมาณนี่แหละ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องบ่อยปีไม่เกิน4
ครับ
ครั้งอ่ะเต็มที่เลย
อืมอืม
แต่โอเคนะก็ ทำมาทดลองมา3 ปี
ครับ
ปีก็อย่างปีที่4มันเจอแรงเนาะไม่ค่อยสวยเนาะยอมรับว่ามันหลาย
ครับ ครับ
ทีนี้สมแดงก็หมดพอดี
อืม ครับ
ขายได้กิโลละ20มาขาย15 บาทเนี่ย
ครับอืมครับ
<laughs> ได้เยอะนะ
ครับ
ปีนี้ได้ 2,000 ลังเนี่ยแปลงเนี่ย
เหรอ
ไม่รวมเขานะ
ก็คุณลุงการันตีได้ไหมว่าทั้งหมด3 ปีเนี่ยไม่ได้ใช้ฮอร์โมนตัวอื่นเลยใช้สมแดงอย่างเดียว
ไม่เลยเพราะฮอร์โมนตัวอื่นนี่ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเอาปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวของ YP เนาะไม่
อืม อืม ครับ แล้วใช่ ครับอาหารพืชทางใบ
ปุ๋ยก็ YP เนี่ยไอ้สาม
อืม
จังหวะของ
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
ใช่
ตัวอื่นนี่ถ้าจะเสริมเป็นฮอร์โมนนี่เรา
ไม่มีเลย
อ่า
เอา
อ๋อเป็นปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ปุ๋ยเกล็ด
ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ประหยัดลงด้วย
ครับ
ปุ๋ยเกล็ดนี่สองครั้งอ่ะใส่ปี
ใช่ไหมคะ อ๋อแค่สอง
อืม
ละโล
ครั้งค่ะ
ครับ อืม
แล้วเราไม่จำเป็นต้องว่าไปเร่งเยอะกลัวมันใหญ่ไงขายยาก
ครับ
เดี๋ยวนี้เบอร์เล็กมันเดินคนมันจนแล้วเนาะ
ครับ อืม
อื ม
ครับเยี่ยมเลยเนาะ
เบอร์ใหญ่ส่งไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
ครับอืมครับก็ตอนนี้ก็คุณลุงใช้มาทั้งหมดเนี่ยนี่คือปีที่4เนาะเดี๋ยวขอมาสรุปตอนท้ายนิดนึงเผื่อพี่น้องเพื่อนๆตอนนี้ผมคิดว่าแชร์ไปกันไปเยอะแล้วล่ะครับนะคุณลุงอยากจะฝากความประทับใจอีกสักนิดหนึ่งครับเผื่อพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ครับครับ
ที่ทำสวนส้มนะฟังเราอยู่ครับคุณลุงฝากนิดนึงครับตอนนี้ผมว่ามีคนดูเรามากกว่า200 คน
ครับ ก็ถ้าสนใจสมแดงก็เข้าในเน็ตดูเนาะ
ครับ ครับ
มีคุณนายนาเลยก็ประทับใจแกจะบริการ
ครับ
อ่
ครับ
ให้ความปรึกษา
า
ครับ
แล้วก็ส่งของแน่นอน
ครับ
เรา5 วันจะฉีดจะพ่นแล้วนะของถึงเลย
อืม
เนี่ยเราไม่ต้องไปเก็บกักตุนไว้เป็นของเก่า
เออ
ครับ
สั่งเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นก็
อืม
ติดต่อแกมา3 ปีนะไม่พลาดเลยโอเคทุกสิ่งทุก
อืม
อืม
สาวทั้งลูกเขย
ครับ
2-3 สวนอ่ะแกก็ส่งมาให้หมดเลย
อ
เพราะว่า
อืมื
ม
ปีนี้แค่นั้นแหละเพราะว่ามันเจอโควิดบ้างเจออากาศแล้วร้อนก็คนสวนนะเนาะต้องเจ็บไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สิ่งลงทุนไปมันสวยเราไม่เกินอ่ะ
ครับ
สวยสวยเรามันไม่ได้ราคาเ
อื
อืม
อาง่ายๆเลย
มค่ะ
ครับ
แกทำถูกเราก็ทำถูก
ครับอืมเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
และแต่ใส่นะไม่ทิ้งนะปีนี้2 ครั้งนี่นะใส่ไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็เรารอไปปลายปีก็มันจะออกสีหรืออะไรเราก็ไม่แน่ถ้าเราดูของก่อนเนาะ
อืมครับ ครับ
เราฉีดแป๊บเดียวมันก็3
ค่ะ
เดือนได้ขายแล้วอันนี้มันขยายเร็วเนาะ
อืม ครับ
เรามีสูตรอยู่
นะ
แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปดูอีกแปลงหนึ่งใช่ไหมคะลูกใหญ่กว่านี้เหรอคะคุณลุง
ครับ ใช่ใช่ดูแปลงหนึ่งครับพอดีวันนี้เนี่ยช่วงเที่ยงพอดี
มีลูกใหญ่ด้วย
นะอาจจะแสงตัดไปบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเนาะถือว่าคุณลุงสมศักดิ์เนี่ยเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็
แต่ก็บอกตรงๆนะคนอื่นเนี่ยคิดยังไงไม่รู้แต่ว่าของคุณลุงนี่ประสบการณ์มันได้จริงๆอ่ะเมื่อ
ให้โอกาสกับเราในไลฟ์สดด้วย ครับ ครับอืม
อืม
ก่อนนี่มีหนี้มีสินเนาะ เดี๋ยวนี้เราปลดหนี้อะไรบาทก็ไม่มีติดใครแล้ว
โอ้
โอ้
เอาสมแดงมา
โอ
เยี่ยม
นี่นะ
้
เออตั้งแต่
ครับ
เราปลด
สมแดง
ตั้งแต่ใช้สมแดง
หนี้ปลดสินหมด
มานะ
อืม
อืม
ก็ทำไปนี่แก่แล้วเราก็ไม่ต้องการเงินเยอะว่า
อืม
คนอื่นนี่อาจเขาจะได้หลายล้านเขาทำอย่างอื่นเราไม่รู้เนาะแต่ผมนี่ได้แสนสองแสนผมก็ดีใจแล้ว
อืม โอ้คุณลุง
โอ้
เยี่ยมเลยประทับใจมาก
ยอด
ครับครับครับ
เลยอ๋อคุณลุงบอกว่า
เอาไหน
ใช้สมแดงปลดหนี้ปลดสินเลยเหรอโอ้
ครับครับจริงนี่ครับครับเมื่อก่อนมีหนี้มีสินเนาะ
อื
เดี๋ยวนี้3
ม
ปีมานี่เราสบายไปแล้วเพราะมันติดเยอะปีนี้นะกะว่า
ครับอืม
ปีนี้ถ้ามันได้2,000 ลังเราก็เอาแล้วไม่ต้องเยอะ
อ่
โอ
แปลงนี้นะ
้
า
2,000 ลังเนาะราคาเราก็ไม่รู้
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาจะให้มาเท่าไหร่
เออ ครับอืมเยี่ยม
ค่ะ
โอเคเนาะพูดความจริงดีกว่าเนาะ
เลยครับ ครับ ครับเดี๋ยวจะรบกวนคุณลุงไปอีกส่วนหนึ่งเนาะ
ค่ะโอเค
อ่า
ก็ตอนนี้เดี๋ยวส่วนนี้ก็คือ18ไร่นะครับประมาณเดือนตุลาจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณลุงได้เลยนะครับ สวนส้มนะคุณลุงสมศักดิ์นะครับนะเทพาอยู่ที่ ตำบล แม่สินอำเภอ ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยขอบคุณครับนะ
ค่ะ
โสมแดงนะครับรู้จัก
รู้จักไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดีครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ
คนนั้นโชคดี
ท่าน MD พิสารกิติธินะครับที่ผลิตสินค้านะโสมแดงดีๆกับพี่น้องเกษตรกรและก็สมาชิกเนาะได้ทำธุรกิจและพี่น้องเกษตรกรได้ใช้โสมแดงรู้จักไม่รู้จนจริงๆครับขอขอบคุณลุงศักดิ์เทพาไว้ณที่นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูสวนต่อไปครับเดี๋ยวตามผมมานะครับสำหรับไลฟ์สดรอบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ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 
ครับขอบคุณท่านก็ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจออีกส่วนหนึ่งนะ
ตามมาค่ะ
ตามมานะครับ
โสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี เย้